เราอะเนาะ มัน บั้นปลายชีวิตแล้วอะ ก็ต้องมาอาศัยพระอาศัยเจ้าก่อนนอนก็ต้องกราบทุกวันนะไม่ได้คนเราเนี่ยเออมันต้องสวดมนต์ไว้อะไรไว้เออ สาธุ
เป็นเวลาเดียวที่เกสร
โอ้
วิ่งหนีมาเอ้ย
โอ้โห
ใช่หลังนี้ตัวเนี่ย
พระพุทธคุณเป็นไง
จะถึงทางมาไหมเนี่ย
สามครั้งลมผ่านวูบ เฮ้ยของดีต้องอย่างนี้ใครอยากได้บอกเลยข้างหลังเลยไม่ต้องทักไลน์ต้องโทรมานะคุยกันตัวต่อตัวได้ จะ เฮ้ย
เฮ้ย
อีหนูเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห โอ้โห โอ้โหเอาแล้วจบเลยจบจบจบ
อะไรอะจ๊ะ
เนี่ยนั่งเนี่ยเข้ามาได้ยังไงเนี่ยในเนี้ยเห็นไหมเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
อะไรอะ
เนี่ยดูเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
โอ้ยพระมาอยู่กันเป็นฝูงเลย
โอ้โห จบแล้วพอคุณเอ้ยคุณแผนนางพญาไปหมดแล้ว
สาธุเจ้าค่ะ สาธุ
อะไรเนี่ยเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
ขอโทษจ้ะ ลุงลุงลุงเดี๋ยวลุงใจเย็นก่อนนะจ๊ะ
พูดพาเข้ามาได้ยังไง
ลุงใจเย็นจ้ะ
เฮ้ย ไม่ลงมาคุยข้างล่างคุยข้างล่าง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไงเฮ้ยเป็นใครเป็นใครมาจากไหน ฮะยังไงเราเนี่ย
ใจเย็นก่อนจ้ะลุง
แล้วอ๋ออซะด้วยอ๋ออซะด้วยเลยนะถ้าเป็นเมื่อก่อน